สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันเกี่ยวข้าวแล้วแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ขึ้นจากไฮ่จากนาแล้วค่ะ อันโอ้ยอีบอสอีหามือแล้ว
โอ้ยมันก็ตกหลุมไม่ใช่ซี่ก็ได้
อันกำลังกลับบ้านค่ะอิหยังเกี่ยวไปทางไหนตอนนี้ก็หนักไปแห้งแล้ว บอสอะห้ามตักหีเขาดิ เอ้ยน้องเต้ยนะคะน้องเต้ยนะคะ อีบอส
ไม่ใช่ซี่มันตกหลุมมันทั้งหนักโอ้ยมึงเน่ปะซอสิขึ้นโน่นอีก
กวกให้ลากหันหลังแหม อีโบดก็เลยว่าตะกูตีลังกามึงเตรียมตัวหลุดเด้อ อ้าวเนี่ยบอกกูเลยอ้วยไปได้บ่เนี่ยอีโบดก็เลยเนาะ อีสันดาน เกี่ยว ค่อยๆนะโบดมันต้องรู้ค่อยๆอัน
โอ้ยไม่ใช่ซี่ก็ว่าอย่าไปข้างในเดี๋ยวเขาก็หนักข้างหลัง
โอ้ยเนาะอีสันดานเอ้ยเนาะพ่อไป
ไปอีกข้างหน่อย
อัน นี่ค่ะ อันนี้อันยางน้ำกรดกับคู่ตำผู้เบสนะคะคู่ตำผู้เบสใคร
ถ่ายแหมอ๋อจะถ่ายวิดีโอ
คู่ตำผู้เบสนะคะกำลังยางน้ำกลเพื่อเกี่ยวข้าวแล้วนะคะตอนนี้เวลา6 โมงกว่านะคะ เกี่ยวข้าวแล้วค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยอีบอสกันเลยเนาะสูเนาะ
โอ้ย
เออ เขาคิดว่าเออดอกสู อันนี้ อีโบดเอาอีโบดขึ้นหม้อเลยโบด ว่าแต่กูตกลงนี่มึงว่าได้กับเงินค่าโตหรอกก็ง้อก็ไม่ได้พร้อมกูสิบอกเด้อชีวิตกูนี่มีคุณค่าเลย
บ่ได้สุกก็เดี๋ยวนี้
ผู้ใดสุกอยู่ใจ พ่อแม่มันติสุกอยู่หันนี่ฮะ มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาแล้วมากินต้มปลาค่ะปลาคอยไงพร้อมนะคะ อันนี้ก็ขึ้นจากให้จากหน้าค่ะขมืดเนี่ยแล้ว
โอ้ยไม่ใช่ซี่แอ๊กยามเอามาอีกอยู่
กูไม่ได้หยับ
มาขึ้นหนาก็เก่า
กูจะหูจักตี สุกไปหาโลนาทีกูจะอ้วนขึ้นหาโลตี นี่แหละบัดนี้มองกูสิตายนี่
หามลงนะ
โอ้ยสุกซอยไทยเออเนี่ยตวง คันว่าไต้เฮียนี่เราเฮียนี่อีบอสจะเพิ่งบอสตวงจะเพิ่งตวงบอสอ่อนตวงโอ้บอส สุกซอยมันนี่
เอาไป
เดี๋ยวจะฟ้าวเด้อให้กูตั้งหลักซะก่อน
สุกขึ้นแห้งๆเลยจบ โอ้ย
เดี๋ยว
ไม่ได้ตั้งใจเด้อไม่ค่าเหล็ก
กูจุกปะไคฮีกูจุก
โอ้ยเคยบอกแล้วว่ามัน
มึง อีบอส มึงก็มายก กูย่างเอาดอกบอสโอ้ยโอ้ย
ไปยกอยู่แมว โอ้ย
พี่น้องคะ โอ้ยบ่ไหวแล้ว เล่นจากการเจ้าข่าวค่ะ อีโต้งก็เลย โอ๊ย จุกจุกมาใครหีเอา จุกหมดลูก ตึบตึบ ก็จะอาบน้ำนะคะ เลี้ยงฉลองกันวันนี้ เอาล้างให้ด้วยหน่อย ล้างขาให้ด้วยหน่อย จะเข้าห้อง ล้างขาให้หน่อยเดี๋ยว โอ้ กูจุก จุกมากเลย เอา นี่ค่ะ เอล่าค่ะ
เอาถูที่ลา
เอาไว้แค่นี้นะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวล้างอาบน้ำแต่งตัวแล้วอะไรไม่นะคะ